สวัสดีค่ะ Chutima เหมือนจันนะคะ Cake chutima ค่ะ วันนี้จะมาให้ดูมะพร้าวการเลือกมะพร้าวนะคะ การเลือกมะพร้าวยังไงที่ว่าจะได้เนื้อมะพร้าวที่จะสำหรับมาทำแต่งหน้าเค้กที่แบบว่าได้พอดีนะคะ วิธีการเลือกมะพร้าวเวลาเราเก็บมาจากต้นหรือว่าเราซื้อเนี่ยค่ะ เราจะดูที่เนี่ยค่ะ ที่หัวจุกเนี่ยจะไม่ช้ำนะคะ ลองดูตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะไม่ช้ำนะคะ จะยังตึงๆอยู่ จะไม่มีสีคล้ำนะคะ ถ้ากรณีมีสีคล้ำจะทำให้เค้กเราเสียไวมะพร้าวจะเสียเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเก็บออกมาเนี่ยเราจะต้องรีบรีบผ่าแล้วเอาเนื้อออกมานะคะ อย่าปล่อยให้สีดำเวลาเราเปิดออกมาก็จะเห็นเป็นสีชมพูนะคะ ถ้าเป็นสีคล้ำๆเนื้อมะพร้าวของเราอาจจะไม่เสียเวลาเราปอกออกมา แต่ว่าระยะการเก็บเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ เวลาปอกออกมาแล้วก็จะดูเนื้อนะคะ ถ้าเนื้อแบบนี้ก็กำลังดีนะคะกำลังนุ่มนะคะ แล้วเนื้อแบบนี้ก็จะเป็นเนื้อเขาเรียกเนื้อสองเนื้อหนึ่งเนื้อสองอันนี้เขาจะเรียกเนื้อสองนะคะ ก็ยังทำได้อยู่นะคะ เวลาขูดออกมา ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ของเราเราจะใช้มือแมวนะคะ ค่อยๆกาวนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะอ่ะเราใช้มือแมวค่อยๆกาวมา คือเราจะทางร้านเราจะไม่ซื้อค่ะ เพราะว่าเราคุมคุณภาพไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำเองทั้งหมดนะคะนะคะ แล้วเราได้เนื้อมาก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปนึ่งนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เราจะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ มะพร้าวเราก็จะไม่ล้างน้ำนะคะ ถ้าว่าเราผ่าออกมาแล้วเราไปล้างน้ำทำให้มะพร้าวจืด เค้กของเราก็จะไม่หอมมะพร้าวนะคะ นะคะจะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะไม่เวลาขูดเนี่ยจะไม่ให้ติดก้นกะลานะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะได้เนื้อมะพร้าวที่เป็นเส้นลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆดูว่าเราจะเป็นเส้นลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะ นะคะลองดูใกล้ๆนะคะ เราจะได้เนื้อมะพร้าวที่แบบไม่มีติดก้นกะลานะคะ แล้วก็จะเนื้อค่อนข้างจะประมาณนี้นะคะ เนื้อหนึ่งเนื้อสองกำลังดีค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย